สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม S-DIMENSION นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีโน๊ตบุ๊กที่เรียกได้ว่าราคาเนี่ยคุ้มที่สุดละในงบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็เป็นโน๊ตบุ๊ค ASUS รุ่นหนึ่งที่ถือได้ว่าค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับ ก็หน้าจอเนี่ยได้เป็น สิบห้า นิ้วด้วยนะครับ คีย์บอร์ดก็จะมีเป็น number pad ก็คือมีตัวเลขด้านข้างให้ ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานทั่วๆไปนะครับ Word Excel PowerPoint พิมพ์งานอะไรต่างๆ ตัวนี้โอเคเลย ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้ก็ ซี พี ยู ได้เป็น amd ryzen สาม นะครับ สามพันสองร้อย ยู นะครับ สอง Core สี่ Thread ก็ RAM ตัวนี้เป็น สี่ กิกะไบต์ นะครับ เป็น on board มาเนาะ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่ม RAM ได้ครับ ก็จะมีว่างอีกหนึ่งสล็อต Storage ก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ ห้าร้อยสิบสอง จิก นะครับ ตัวนี้เป็น พี ซี อี ด้วยนะครับ เป็น NVMe เลย เอ็ม ดอท ทู นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวหน้าจออย่างที่บอกเกริ่นไปแล้วนะครับ ว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี นะครับ เป็นจอด้าน แต่ว่าเป็น Panel ที เอ็น นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวการ์ดจอเนี่ยลักษณะจะเป็น Radeon Vega แปด นะครับ ก็คือเป็นการ์ดจอที่อยู่บนตัว ซี พี ยู ของ amd นั่นเอง ก็เรื่องของตัว Windows นะครับ ตัวนี้ก็ติดมาให้แน่นอนนะครับ เป็น Windows สิบ Home นะครับผม ทีนี้เรื่องของตัวพอร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบอยู่นะนะครับ มีทั้ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สามจุดหนึ่ง ก็มีให้นะครับ มี Type C ด้วยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ Card Reader ด้วย ส่วนเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโล ก็ถือว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมานิดนึงนะ เพราะว่าด้วยตัวเครื่องที่มันค่อนข้างหนานิดหน่อยนะครับ สำหรับบางคนก็อาจจะคิดว่าหนักก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เรื่องของการใช้งานครับ ถามว่าซื้อตัวนี้ไปเนี่ยแล้วซื้อไปทำอะไรบ้างนะครับ เหมาะกับการใช้งานแบบไหนก็อย่างที่เกริ่นไปเหมือนเดิมนะครับ ว่าใช้งานทั่วๆไปนะครับ Word Excel PowerPoint นะครับ พิมพ์งานนะครับ อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู Ryzen สาม ก็ประมาณ Core ไอ สาม นะครับ ประมาณ ไอ สาม เป็น สอง Core สี่ Thread เท่ากันนะครับ Speed ก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าเรื่องของตัวการ์ดจอ onboard ของตัวเนี้ยนะครับ มันจะแรงกว่าการ์ดจอ onboard ที่อยู่ใน ไอ สาม นะครับ พอสมควร ก็คือสามารถจะเล่นเกมออนไลน์เบาๆได้นะครับ พับ จี Lite อย่างเงี้ยครับ Point Blank อะไรอย่างเงี้ยเล่นได้นะครับ แล้วก็เรื่องการตัดต่อเนี่ยถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ Ryzen สาม การ์ดจอ onboard ก็จะเป็นตัดต่อทั่วไปนะครับ footage ไม่ได้หนักมากนะครับ bitrate ไม่ได้เยอะอะไรอย่างงี้ก็พอตัดต่อได้เป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับ แล้วก็การใช้งานอื่นๆนะครับ เช่นใช้งานออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ แม่คงแม่ค้าอะไรต่างๆใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้งานเป็นไลฟ์สดก็ได้นะผ่าน โอ บี เอส อะไรต่างๆก็เอากล้องมาต่อก็ได้ ตัวนี้ก็รองรับอยู่นะครับ ทีนี้เรื่องของการรับประกันนะครับ แน่นอนว่ารีวิวโน๊ตบุ๊กนะครับ หรือว่าแนะนำโน๊ตบุ๊กเนี่ยต้องแนะนำเรื่องของการรับประกันด้วยนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ASUS ก็รับประกัน สอง ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรกนะครับ ก็คือกรณีเครื่องตกหล่นนะครับ จอแตกอย่างเงี้ยครับเขาจะมีเคลมให้คุณผู้ชมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเนี่ยเสียแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีของอุบัติเหตุนะครับ หนึ่ง ปีแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการส่งซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถส่งซ่อมผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เรียกได้ว่าอยู่ตรงไหนก็ส่งได้นะครับ ก็สำหรับส่วนนี้เนี่ยผมเคยทำรีวิวแล้ว สงสัยอะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านบนไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำโน๊ตบุ๊กที่เรียกได้ว่าคุ้มสุดและในงบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแต่ว่าเป็นในฝั่งของ amd นะครับเอาจริงๆฝั่ง Intel ถามว่าคุ้มกว่าไหมมันก็หายากนะครับราคานี้ที่แบบคุ้มๆมันก็มีครับแต่ว่า ซี พี ยู มันไม่เท่านี้นะครับมันก็จะมีความเลเวลต่ำกว่านิดนึงนะครับถือว่าคุ้มสุดแล้วตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคือซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะคือใช้งานได้เลยนะครับยาวๆได้ เอส เอส ดี ด้วยหรืออันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงถ้าใครที่คิดว่าเอาไปใช้งานแบบโอ้โหเอ่อ multitasking เลยนะใช้หลายอย่างนะครับใช้ทั้ง โอ บี เอส ไลฟ์สดด้วยเปิด Facebook อีกอย่างหนึ่งไว้ดูคอมเมนต์อันนั้นเพิ่มแรมดีกว่านะครับน่าจะ work กว่า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะครับคร่าวๆสำหรับโน๊ตบุ๊กที่คุ้มที่สุดในงบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทของ ASUS นะครับก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกนะครับเกริ่นไปเมื่อกี้เลยว่าใช้งานยาวๆนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีแนะนำนะครับโน๊ตบุ๊กดีๆแบบนี้ให้ดูกันอีกนะครับไม่ใช่จะมีแค่ rate นี้ rate เดียวนะก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับขอบคุณสำหรับหนึ่งวิวด้วยอย่างไรก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ